ก็สามารถที่โอ้โห แหมเขาทักเราแล้วนะมีสาวๆมาจีบเลยเป็นไงล่ะโอ้โหนี่รถทหารเท่มากเลยโอ้โห เท่จริงเลยอันนี้ก็เป็นคอปปี้ของนักบินนะครับพี่นุ๊กก็เริ่มขับเครื่องบินแล้วนะสวัสดีครับน้องๆมาพบกับพี่นูปนะครับในเกม Roblox นั่นเองวันนี้เราก็จะพามาเล่นกันนะครับในเกมที่ชื่อว่า Brook Heaven RP ซึ่งเป็นเกมที่ พี่นูปลองไปเล่นแล้วสนุกถูกใจนะเราได้ใช้ชีวิตได้สวมบทบาทในการใช้ชีวิตจริงต้องซื้อบ้านซื้อรถต้องทำงานนะ เป็นอะไรที่สนุกสนานทีเดียวแล้วบ้านที่เขาทำออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยนะลองไปดูกันนุ๊กจะกด play ตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อที่จะเริ่มเล่นแล้วนะ แวะตอนแรกนี่พี่นุ๊กเป็นทหารเหรออันนี้คืออาชีพของเราเหรอเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกอาชีพได้นะครับตรงนี้เราสามารถตกแต่งหน้าตาเราได้ด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือแอนิเมชันท่าตั้งต่างๆของเรานะครับ ก็สามารถที่โอ้โห แหมเขาทักเราแล้วนะมีสาวๆมาจีบเลยเป็นไงล่ะเป็นทหารสุดหล่อนะ แต่เราจะลองทำอาชีพดูว่าเราจะอยู่ทำอาชีพอะไรดีนะครับแต่ก่อนอื่นนะเราก็ต้อง ไปดูกันว่าเรา อยากจะมีบ้านตรงไหนนะครับ โอ้โหนี่รถทหารเท่มากเลยเดี๋ยวเราไป แบบนี้นะครับ ตรงนี้ยังว่างอยู่เป็นที่ดินแปลงที่17ยังว่างอยู่ตรงนี้แปลงที่22ก็ยังว่างอยู่แล้วก็ดู location ว่าเราชอบตรงไหนนะครับ แต่ตรงนี้มีคนปลูกไปแล้วนี่ใช่ไหมนะครับหรือว่าตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไร อ๋อเป็นโบสถ์นะ โอ้โหเราต้องมาสารภาพบาปตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหรู้สึกผิดเลยนะพอมานั่งปั๊บรู้สึกผิดทันทีเลย เราจะซื้อบ้านตรงนี้แหละข้างโบสถ์โอ้โหมันไม่ไหวแล้วมีคนมาสวดมนต์เยอะไปหน่อยเราก็ไปอยู่ตรงที่มัน โล่งๆนะที่แบบไม่มีโอ้ย ขับรถระวังหน่อยน้องนะครับใครมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้เนี่ยเขาขี่ได้ไหมเนี่ยโอ้โห เท่จริงเลยเนี่ย นะ เอาเป็นว่าพี่นุ๊กสนใจแปลงนี้นะครับแปลงนี้สวย อยากจะซื้อแปลงนี้อย่างเลยนะครับก็มาดูกันซิว่ายังไงเราจะซื้อแปลงนี้เลยนะ ก็กดเข้าไปนะครับ กดถูกใจนะครับปึ๊บคราวนี้นี่เราก็จะมาเลือกกันเลยว่าเราจะได้บ้านแบบไหนซึ่งไอ้แบบที่มีดาวเนี่ยน้องจะต้องเป็น VIP นะซึ่ง พี่นุ๊กไม่ได้เป็น VIP พี่นุ๊กก็จำเป็นจะต้องเลือกบ้านที่แบบไม่มีดาวนะ เรามาดูซิว่าบ้านแบบไหนที่ไม่มีดาวแล้วเราชอบที่สุดโอ้ พี่นุ๊กว่าอันล่างสุดเนี่ยน่าจะดีนะ แหมชอบจริงๆอันนี้มัน บ้านเราเสร็จแล้วเป็นไงล่ะสวยไหมนะครับ อันนี้คือบ้านของพี่นูปเองนะ ใครจะเข้ามาก็เข้ามาได้นะครับ แต่คราวนี้พอเราสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเราดูอะไรได้บ้างเห็นไหมน้องๆเราดูอะไรเต็มเลยนะตรงเนี้ย นะ ก็จะมีเรื่องของ นี่นะครับ เรื่องของการล็อกบ้านนะกดล็อกบ้านได้ด้วยนะ เปิดประตูโรงรถก็ได้นะไปดูโรงรถก่อน แวบนี่โรงรถเรานะครับเวลาเราเอารถมาจอดเราซื้อรถมาเราก็จอดตรงนี้นะเปิดเราตู้โรงรถดูสิ โอ้โห นี่นะครับ อันนี้คือประตูโรงรถของเรานะ เข้าบ้านเราปิดประตูโรงรถก่อนนะครับ จริงๆเราเข้าหน้าบ้านก็ได้ไม่ต้องเข้าประตูโรงรถก็ได้นะ โอ้โห อันนี้ระบบอะไรเนี่ยแย่ๆหมดนะครับ นี่ เป็น smart home แล้วนี่นานะครับ โอ้โหทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้เลยนะ กดล็อกบ้องล็อกบ้านอะไรจากตรงนี้ได้เลย โอ้โห เป็นอะไรที่ดีนะ อันนี้เป็นห้องครัว โอ้โห ห้องครัวค่อนข้าง modern ทีเดียวน้อง แล้วแถมยังมีคอมพิวเตอร์ในครัวด้วยนะ เผื่อน้องอยากจะทำ กับข้าวแล้วก็ดู YouTube ไปด้วย ดูพี่นุ้ไปด้วย หรือว่าจะดูวิธีการทำกับข้าวประกอบอาหารไปด้วยก็ได้นะครับมีสระน้ำข้างบนจากุซี่นะครับ เป็นไง โอ้ มันไม่ใช่จากุซี่แล้วล่ะ มันลึกขนาดนี้จะเป็น swimming pool เลย อ่ะ มานั่งดูทีวีกันเล็กน้อยนะครับ แหม่เปิดทีวีดูได้ไหมเอานอนซะหน่อยแล้วกัน แม่สบายจริงโซฟาที่บ้านเราเนี่ย แต่เราลองไปดูที่ข้างบนสิว่าห้องนอนเราอยู่ตรงไหนนะครับ แม่เป็นบ้านที่แม่มีพื้นกระจกด้วย โอ้โห อะไรที่แบบสวยงามนะครับ อันนี้คือห้องนอนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คืออะไร ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ พี่นุ๊กนี่ไม่ได้แล้วพอเห็นห้องน้ำแล้วมันต้องนั่งครับ นะขอนั่งหน่อย แม่ปวดมานานนะครับเมื่อกี้ มัวแต่พูดอยู่ อยากเข้าห้องน้ำนะ อ่ะเข้าห้องน้ำเสร็จก็อย่าลืมกดนะครับให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ล้างมือด้วยก่อนออกจากห้องน้ำนะครับ เพื่อความสะอาดนะ wash hand นิดนึง มือสะอาดนะครับ แม่เห็นจากุซี่แล้วอยากจะลงไปอาบจริงๆอ่ะอาบน้ำหน่อยนะครับอ่ะเติมน้ำโอ้โหอาบกันทั้งชุดอย่างนี้เลยเหรอตายละนะครับ แม่ ปิดไฟด้วยนะครับ เวลาออกจากห้องน้ำแล้วอย่าลืมปิดไฟนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาดู โอ้ ตรงนี้เป็นโซนที่เป็นห้องนอนนะน้อง เราก็จะเปิดทีวีดูไปด้วยนะครับ Brookhaven TV ดูซิว่าเขามีรายการทีวีอะไรให้ดูบ้าง มีน้องหมาเหรอ โอ้โห มีรายการตำรวจเนี่ย อันนี้น่าจะสนุกนะ ขอนอนดูตรงนี้แล้วกัน นะครับปึ๊บแม่ห่มผ้าอย่างดี นอนทั้งชุดอีกแล้วนะครับ ชุดทำงานเลยเนี่ย อ้าว ขอล็อกบ้านก่อนแล้วเผื่อขโมยเข้าบ้านนั้น ล็อกก่อน มีรถกอล์ฟของใครอยู่นะครับ ตอนนี้พี่นุ๊กก็ซื้อบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานกัน แต่ว่า เราจำเป็นจะต้องมียานพาหนะกันก่อนไหมนะ มากดที่รูปรถนี้ก่อน เอารถที่มันเหมาะสมกับตัวเองสักนิดหนึ่งนะ จะเอารถอะไรดีล่ะ หรือจะขี่ม้านะครับ ขี่ม้าไหม ไม่ได้นะ ตรงนี้เขาบอกว่าต้องขยับมากลางถนนนิดนึงนะครับ มาดูซิว่ารถคันไหนที่เหมาะกับพี่นุ๊กพี่นุ๊กตัวใหญ่นิดนึงก็อาจจะเป็นรถที่ เป็นรถอะไรดีอันนี้มีรูปดาวทำไม่ได้นะ เอาเป็นรถ คันไหนดีคันจี๊ปสีเหลืองนี่ละกันแหมคันใหญ่ดีนะ เข้าไปเลยนะครับตอนนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วขับไป House Control นะครับเปิดตรงนี้นะครับเปิดโรงรถก่อน เดี๋ยวเราจะเอา เดี๋ยวเป็นคนขโมยรถนะ ปิด แหมตอนนี้เรามีรถอีกคันหนึ่งเพื่อที่จะขับไปทำงานนะครับซึ่งเป็น พี่หนูชอบขับอะไรดีล่ะบิ๊กไบค์ไหมครับ ขับบิ๊กไบค์ดีกว่าโอ้โหเท่จริงเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นอยู่นะครับ เท่จริงเลยครับบิ๊กไบค์นะนี่ตรงนี้ก็เป็นย่านที่เป็นเมืองนะ ขับลงไปมีงานอะไรให้เราทำบ้างเนาะนะครับ เพื่อนๆก็มาเล่นกันเต็มเลย หรือจะเป็นพยาบาลดี เราจะเป็นอะไรดี สถานีตำรวจนะครับเรายังไม่เป็นตำรวจดีกว่าเราเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้โห entertainment นะครับขึ้นไปเต้นกันใหญ่เอาเป็นว่าแล้วพี่นุ๊กจะหางานทำแล้วนะครับรู้สึกว่า คนเราเนี่ย ต้องทำงานนะครับ มา ตอนนี้พี่นุ๊ก มาเป็นนักบินนะครับตอนนี้อยู่ที่สนามบิน แวบนี่เห็นไหมเขาเขียนว่า job ตรงนี้เข้าไปเลยครับ นะเข้าไปเลยว่าเราจะเป็นนักบินครับ นี่ตอนนี้พี่นุ๊กมีเครื่องหมายนักบินอยู่บนหัวแล้วนะแต่แต่งชุดทหารตลกมากเลยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราเป็นนักบินแล้วละกัน นะแล้วก็พร้อมที่จะ ลุยแล้วนะครับ อันนี้มีการ take break ด้วยนะมีพักด้วยหรือว่าจะลาออกก็ quit นะครับถ้ากด quit ก็คือลาออกนะเอาใหม่สมัครใหม่ เป็นนักบินแล้วนะครับตอนนี้เป็นนักบินแล้ว เราก็ต้องเข้าไปขับเครื่องบินนั่นเองนะเห็นไหม อันนี้คือทางไปที่สนามบินเพื่อไปขึ้นเครื่องนะครับไปถูกฝั่งด้วยนะ อันนี้ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ แวะ ฮะ มันเป็นอะไรที่หรูหรามากเลยนะ หรูหราจริงๆนะครับตอนนี้พี่นุ้ก็จะไปส่วนที่เป็น cockpit ของนักบินละอันนี้ก็เป็น cockpit ของนักบินนะครับพี่นุ้ก็เริ่มขับเครื่องบินแล้วนะ ตอนนี้ เห็นไหม พอเราขับเครื่องบินนี่เราก็จะได้เงินนะครับเราก็จะหาเงินหาทองได้นั่นเอง มีอะไรเราซื้อบ้างเนี่ย ไม่มีเลยนะครับต่อไปแวะกินอะไรสักหน่อยไหม กินอะไรดีกินอาหารสักชุดหนึ่งโอ้โหอันนี้คือเอาไปเสิร์ฟก็เหรอแต่ตอนนี้เครื่องบินไม่มีแขกนะ ไม่มีแขกนะ เอาเป็นว่าเรากลับกันดีกว่านะครับกลับออกทางไหนเนี่ยทางนี้ทางออก นะครับ วิ่งออกไปตอนนี้พี่รู้ก็ทำงานเป็นนักบินมาสักพักนึงแล้วก็เบื่อนะครับอยากจะเปลี่ยนงานอีกแล้วนะแต่จริงๆแล้วโลกเป็นจริงน้องอย่าเปลี่ยนงานบ่อยอย่างนี้นะ มันไม่ควรเปลี่ยนงานกันบ่อยๆนะน้อง ไปที่คำว่าจ็อบ ลาออกครับ นะครับขอลาออกแล้วแต่ตอนนี้เราก็ ไปหางานใหม่ดีไหมนะ เอาอีกสักงานแล้วกันก่อนที่เราจะจบเกมนี้ไปโอ้โหตรงนี้มีอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะครับ แม่ อะไรเนี่ย สำหรับคนที่ มีงบประมาณจำกัดนะก็สามารถที่มาเช่าได้อันนี้มีคนเช่าแล้วนะชื่ออะไรเนี่ยลองเข้าไปเที่ยวบ้านเขาดินี่เขาไม่ล็อกบ้านด้วยนะโอ้โหบ้าน อพาร์ตเมนต์หรูๆเลยนะเนี่ย นะพอเห็นห้องน้ำของเขาแล้วก็แหมแอบมาเข้าบ้านเขาแล้วก็ยังมาเข้าห้องน้ำเขาอีกโอ้โห ได้ยังไงเนี่ยได้ยังไงนะ น้องๆอย่าลืมนะครับเวลาออกไปไหนก็ต้องล็อกบ้านล็อกช่องให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเปิดอาชาแบบนี้นะขโมยขโจยเข้าไปเรียบร้อยนะสิ่งมีค่าของน้องเนี่ยหายเกลี้ยงแน่นอน Brookhaven Bar นะครับอันนี้ Rockstar นะครับแล้วก็ Cleaner โอ้โหเห็นไหมนี่คือย่านธุรกิจนะ Daycare นี่ทำอะไรนะครับ Daycare นี่เราเลี้ยงเด็กหรือเปล่า School โรงเรียนโอ้พี่นุ๊กอยากเป็นครูหรือเปล่า นะครับเห็นไหมมันมีเยอะแยะเลยนี่นะให้น้องเอาลองไปเล่นดูวันนี้พี่นุ๊กก็ลองมาแนะนำให้ดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างใน Brookhaven RP นั่นเองนะครับ นี่นักดับเพลิงนะนักดับเพลิง มาดูกันสิว่านักดับเพลิง เราทำอะไรได้บ้างเปิดประตูหน่อยสิ แวบเปิดประตูโอ้โหรถดับเพลิงไปไหนหมดเนี่ยนะครับไม่มีรถดับเพลิงเลยเหรอ นี่อันนี้ก็เป็น ที่นอนของนักดับเพลิงนะเขาต้องมีการเข้าเวรกันกลางคืนก็ต้องมีการ คอยเฝ้า นะเอ้ย ว่าไงน้องนะครับน้องทำอาชีพอะไรเนี่ยเป็นคุณครูหรือไงหรือเป็นคนซักรีดโอ้ถ้าทางน้องจะต้องเป็น เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดแน่เลยนะ พี่นุ๊กเสกรถดับเพลิงหนึ่งคันคันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เข้าไปขับรถดับเพลิงเอ๊ะแต่ไปดูหน่อยที่ว่ามีไฟไหม้ตรงไหนบ้างนะเหมือนจะไม่มีนะตอนนี้ บ้านเมืองสงบสุขดี นะ อ่ะเราไม่เป็นไรเราก็ขับรถนี้ไปมันยกอันนี้ได้ไหมเนี่ย นะ ทำยังไง มีเปิดไฟหน้าได้ด้วยนะครับเปิดหวอด้วยอ่ะ แม่ทำได้ทุกอย่างนะครับ โอเค นะเราสามารถที่จะเปิดลำโพงพูดนู่นพูดนี่อะไรออกลำโพงของรถได้ด้วยนะแต่ตอนนี้ก็ พามาเยี่ยมชมนะน้องๆจะได้รู้วิธีการเล่นแล้วก็อ้อเกมนี้มันน่าเล่นแบบนี้นี่นะเราเล่นไปเรื่อยๆก็เก่งขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่นุก็น่าจะต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับตัว Brookhaven RP นะครับน้องๆก็อย่าลืมเข้าไปลองเล่นดูด้วยนะมันเป็นเกมที่สนุกทีเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่นูปเอาไว้กดไลค์ถ้าน้องชอบคลิปนี้เราอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้พี่นูปก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ